คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมท่านผู้ชมครับนะ Farm Invaders In In Invader เหรอเออ Invaders Invader โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะสำหรับเกมนี้นะ ผู้บุกรุกฟาร์มนะท่านผู้ชมครับนะ ขอ bet ไปที่สิบบาทก่อนละกัน ต่อกันเลยนะสำหรับทุนรอบก่อนนะท่านผู้ชมครับนะ bet สามสิบรอบเจอกันนะคุณหมูโหใช้เวลานานนะเกมนี้ คูณสองไป หมูมา ไม่มาก็คูณสองไปดีครับนะสิบหกบาทเกมนี้ใช้เวลานะท่านผู้ชมครับนะในเมื่ออวกาศมันดูดกันไปนะยังไงก็รอรับชมกันก่อนโอ้ยมาต่อได้ครับนะ ไหลไป เบาอ่ะ เกมนี้มันเบาๆอ่ะ ลอง scatter แล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะเกมนี้ใช้เวลาโอ้โห อืม อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกริบเลยครับ คูณสองสิบหกเอง โอ้โห มีจอบกับหมูมาครับดูดิว่าจะลงหรือเปล่า โอ้หมูไม่ลงครับยี่สิบสี่บาทเฮีย ถามจริง หมูเฮ้ยจอบหล่นว่ะ จอบหล่นว่ะจอบหล่นมาอีก ไม่ทำไมจอบด้านล่างมันไม่มันไม่มันไม่มาวะ เคไลไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าหมุนนานอย่าหมุนนาน โอ้โหว้าว bet สามสิบแล้วกันนะท่านผู้ชมครับปั่นขอปั่นเองแล้วกันนะ คูณสองนะ คูณสี่แล้วนะ คูณสี่แล้วนะ โอ้ยคูณหกแล้วนะท่านผู้ชม เอา ไอ้เฮียคูณหกแต่ไม่มีตัวอะไรหล่นลงมาเลย โคตรน่าเกลียดเฮียเกมอะไรวะเนี่ย นี่คือผู้บุกรุกนะท่านผู้ชมครับนะยาน ยู เอฟ โอ มาบุกฟาร์ม เฮียบัวบัวตัวแพงที่สุดนะท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้ ไหลมะ ยี่สิบสี่บาทเองครับ หมู ตัวคูณตัวคูณหล่นหน่อยไม่หล่นนะ คูณสองมาแล้วคูณสองมาแล้วคูณสองมาอีกรอบนะ ขอสามตัวแถว กระต่ายก็ได้เฮียเมื่อกี้ โอ้โหดูนะคูณสี่แล้วท่านผู้ชม เออไก่ว่ะ อย่างน้อยได้ไก่นะ โอ้โหสัตว์ เจ็ดสิบสองบาท เจ็ดสิบสองบาทนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเฮ้ยคูณสองได้นะได้นะได้นะขอ playline สวยๆหน่อย เออไก่มาครับไก่มาขอไก่ไก่ ไก่ต่อได้ครับนะ playline สวยอยู่ต้องเป็นขีดอ๋อมันต้องตรงตามขีดนะท่านผู้ชมครับนะเห็นขีดป่ะครับนะนั่นคือ playline ครับแล้วเข้า scatter แล้ว เอาละมึงเอ้ยแปดหมุนนะท่านผู้ชมครับ ไป อุ้ยยานอวกาศสีทอง ไม้สองอุ้ยคูณห้าว่ะ เฮ้ยคูณห้าไม่มึงว้าวว่ะ โอ้โหว้าวอีกแล้ว อย่าว้าวอย่าว้าวอย่าว้าว เฮ้ยคูณห้าต่อ โอ้โห โอ้แล้วแล้วต้อง playline ตรงตามนี้ด้วยนะ เออคูณห้ามาแล้วครับท่านผู้ชมครับ playline มา playline เออสวย คูณห้ามาอีก คูณห้าไป สี่ร้อยแปดสิบบาทกูปั่นมาตั้งนาน สวย ไหลขีดบนว้าว โอ้โห scatter แม่งห้าตัวเลยวะไม้สุดท้าย ขอหน่อยเถอะ โอ้โห เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ร้อยแปดสิบบาท ปั่นมาตั้งนาน bet ห้าสิบแล้วกันไปเผื่อมีอะไรดี โอเคต้อง playline ข้างบนนะเหี้ยถ้า playline ไม่ตรงก็จบ โอเค ขอดูหน่อยครับ เออไปต่อได้นะตอนนี้คูณสองแล้ว ไม่มา แปดสิบบาท โอ้ยเหี้ย playline มันมันต้องมีหลายๆตัวว่ะท่านผู้ชมครับเนอะในเมื่อมันไม่ไม่ได้ก็คือจบอะเนี่ยมันต้องตรงตาม playline นะยี่สิบเอ็ด playline โอเคคูณสองได้อยู่ โอเค เปิดเปิดได้สวยนะเปิดได้สวย ไปต่อได้ไหมไม่ได้ครับร้อยห้าสิบบาทสามร้อย comeback เล่นยากว่ะเกมเนี้ย เล่นยากตรงที่ว่าคือมึงต้องลงลงตาม playline อ่ะไม่งั้นไม่ได้นะท่านผู้ชม ยากเหลือเกินว่ะโอ้ nice เฮ้ยตรงแถวแล้วว่ะ ห้าสิบบาทตรงแถวฮะท่านผู้ชมครับแต่ไม่มีตัวคูณ กระต่ายน้อยคอยรัก กระต่ายน้อยคอยรัก หล่นลงมา โอ้โห scatter มาต่อนะท่านผู้ชมจะขาดหนึ่งว่ะ คูณสองนะดูนะ ว้าว ว้าวหล่นลงมาทีเถอะ อุตส่าห์เขาคูณสี่นะ โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย จอบมาจอบมา จอบไม่มาครับคูณสอง เออแบบนี้ดิ playline สวยครับ playline สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณสี่แล้วคูณสี่แล้วเก้าสิบบาทครับคูณสี่ไปดิ อ้า สามร้อยหกสิบ โอ้โห เกมอะไรเนี่ย เออคูณสองมา คูณสองหล่นมา สี่พันห้าผมไปดีกว่าผมไม่ผมไม่ผมไม่ไหวเกมนี้แล้วท่านผู้ชมครับ เนี่ยเกมแม่งแปลกๆกันโอ้ยวัวว่ะวัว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  วัวหมาเฮ้ยวัวหมา โอ้โหเหี้ยคูณสี่สี่ร้อย ไปครับลาดิลาดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะบ๊ายบายแล้วกันนะสำหรับ โอ้โหเหี้ยเกมฟาร์ม Farm Invaders สำหรับเกมนี้พอเพียงเท่านี้ดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะผมว่ามันเกมแตกยากเหลือเกินว่ะกว่าจะเข้าเงื่อนไขดูดขึ้นดูดลงเหี้ยได้ยากเหลือเกินเอาเป็นว่าเกมนี้รีวิวเพียงเท่านี้ดีกว่า ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับคลิปนี้พอแล้วกันนะบ๊ายบายไม่อยู่แล้วโอ้ยเกมนี้ไม่เหมาะนะไม่เหมาะที่ปั่นนะท่านผู้ชมครับยังไงฝากกดติดตามกันด้วยบ๊ายบายครับผมนะท่านผู้ชมครับ